นะครับอีกสี่เหรียญนะครับที่ เพื่อนสมาชิกได้เห็นนี้โอ้โหเป็นเหรียญหลักทั้งสี่เหรียญเลยนะครับเหรียญแรกเป็นเหรียญเสาห้าเนื้อเงินอันนี้เพื่อนสมาชิกเคยเห็นแล้ว กำแพงแก้วโอ้โห โค้ดพิเศษนะครับคงกระพันชาตรีไข่เล็กเนื้อเงินและ คงกระพันชาตรีไข่ใหญ่เนื้อนวะนะครับนะสำหรับคลิปนี้นี่ถือว่าเป็นสุดยอดนะครับเหรียญนะวัตถุมงคลของหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับหลายท่านก็ถามผมมาว่า ไข่เล็กกับไข่ใหญ่ต่างกันอย่างไรอ้าววันนี้เอามาเทียบให้เห็นเลยนะครับนี่ครับความแตกต่าง นะครับเสน่ห์ของเหรียญไข่เล็กกับไข่ใหญ่มีความต่างกันอยู่แล้วนะครับอ่ะขอเป็นเหรียญแรกก่อนแล้วกันนะครับคงกระพันชาตรีไข่เล็กเนื้อเงิน นะครับ ปัจจุบันนี้หายากมากๆนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมแนะนำนะครับเพื่อนสมาชิกมันมีของเก๊แล้วนะครับอ่า ศึกษาสะสมจากผู้ที่ น่าน่าเชื่อถือแต่ว่าแหมไอ้คนปลอมนี่มันก็นั่นเหลือเกินนะครับทำโปรไฟล์ดีเหลือเกินนะครับเช่าหาบูชาไปแล้วแนะนำนะครับนะถามท่านอื่นด้วยเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับอ่ะ โค้ดแปดแปด ห้ามมีเส้นเชื่อมกันนะครับห้ามเด็ดขาดนะครับโค้ดแปดแปดนี่ต้องสไตล์แบบนี้เลยนะครับนี่ นะห้ามห้ามมีบุ๋มเชื่อมนะบุ๋มแบบ อันนั้นมันถอดพิมพ์นะครับโค้ดแปดแปดนี่บอกไว้เลยว่า อ่าฟอนต์คนละฟอนต์นะครับแปดตัวหน้านะครับตรง ตรงปลาย แหลมๆเนี่ยจะมีจุดไข่ปลานะครับแล้วก็หางๆเนี่ยจะไม่เป็นเส้นนะครับจะเป็นสไตล์หยักๆนะครับนะศึกษาและสะสมรับรองปลอดภัยนะครับ นะคำว่าเนื้อเงิน นะเนื้อเงินนี้ก็จะมีเส้นตรงสระอิเนี่ยจะมีเส้นนะเส้นขนแมว นะครับเหรียญคงกระพันชาตรีไข่เล็กนะครับนะ ถ้า เราดูนะครับจริงๆแล้วเราดูคนที่เขาดูกันประจำเนี่ยก็จะรู้ว่าอันไหนจริงไหนปลอมนะครับตรงนี้ก็เป็นส่วนทำให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยพิจารณาได้ง่ายจำให้ได้รับรองมันจะปลอดภัยนะครับนะ ปลอดภัยเหมือนกันนะครับนี่จำให้ได้นะครับด้านหลังอย่างนี้นะครับ นะด้านหน้านี่ นะครับเหรียญต้องคมชัดนะครับมีจุดเด่น จุดให้เรา ได้รู้ว่าอันไหนของจริงของปลอมนะครับ นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเห็นกับของที่มันถูกเกินเหตุนะครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นี่เฉพาะเนื้อเงินอย่างเดียวนี่ต้องว่ากันนี่บอกไว้เลยว่า นะราคาแบบ ผมตีไปเลยว่าอยู่ระหว่างโซน หกหมื่น ถึง เก้าหมื่น นะ หกหมื่น ถึง เก้าหมื่น ไม่รวมทองนะหมายถึงพระเปล่าๆตามความสวยของเหรียญแล้วกันนะครับอ่าสำหรับเหรียญนี้ถือว่าเหรียญที่สวยนะครับอ่าอาจจะไม่ได้สวยในระดับแหมแชมป์โลกอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะฮะแต่เป็นเหรียญที่สวย นะครับอ่าเอาเป็นเหรียญที่สวยรับรับประกันให้เลยนะครับแล้วก็ทองอันนี้สั่งทำนะครับเป็นทองสั่งทำเพราะฉะนั้นเป็นเหรียญที่สวยสมบูรณ์นะครับท่านใดสนใจองค์นี้ผมเปิดไว้ที่ ผมเอา เลขสวยๆน่ารักน่ารักให้กับเพื่อนสมาชิกแล้วกันนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับเหรียญนี้ นะครับด้านหลัง จีวรเกศานะครับอ่า องค์นี้นี่ผมถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับเพื่อนสมาชิกสามารถที่จะมาชมเหรียญจริงได้นะครับมาชมเหรียญจริงได้ก่อนตัดสินใจนะครับยินดีให้เอาเพื่อนสมาชิกเอารูปเนี่ยแชะกดแชะไว้เลยนะครับไปถามเลยถามหลายๆท่านว่าเหรียญนี้แท้หรือไม่แท้อย่างไรนะครับต่อไปฮะ เป็นเหรียญกำแพงแก้วนะครับเหรียญกำแพงแก้วนี่เป็นเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับจำนวนการสร้างน้อยนะน้อยมากน้อยกว่าเหรียญคงกระพันด้วยซ้ำและเหรียญนี้เป็นเหรียญสุดพิเศษนะมีคำว่าเงินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าเงิน นะมีเงินนะครับเก้าเงิน นะครับโค้ดแปดแปดนะครับอันนี้เป็นเหรียญพิเศษ นะครับเป็นเหรียญพิเศษนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้เลยนะครับกำแพงแก้ว เนื้อเงินแล้วดูเหรียญก่อนครับสวยสมบูรณ์ นะสวยสมบูรณ์นะครับโค้ดเงินนะแต่ก็ตอกไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะฮะ นะ นะ แต่รับประกันเหรียญแท้ให้กับเพื่อนสมาชิกเลยนะครับเลี่ยมทองเรียบร้อยอันนี้ทองสั่งทำนะครับ นะด้านหลังก็มีเงินอีกนะ หนึ่งเงินสองเงินสามเงินสี่เงิน นะครับก็คือด้านหน้าเก้าเงิน ด้านหลังสี่เงินโอ้โหเก้าสี่หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ใบ หวยหรือเปล่านี่มันไม่ไม่รู้นะฮะนะแต่มีทั้งหมด เงินเนี่ยด้านหน้า เก้าด้านหลังสี่อันนี้สุดพิเศษบอกไว้เลยครับสุดพิเศษมากๆนะครับเหรียญนี้เปิดไว้นะ องค์ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท อ่าค่าทองนี้ก็หมื่นกว่าบาทแล้วครับเพื่อนสมาชิกนะครับอ่าตัวเหรียญนี่ก็อยู่ประมาณสัก หกหมื่น โดยประมาณนะครับต่อไปฮะ เหรียญนี้เพื่อนสมาชิกได้เห็นไปแล้วก็คือเหรียญเสาห้าอันนี้ผมเปิดไปที่ หกหมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับค่ากรอบนี่ว่ากันที่ สามหมื่น นะครับนะค่ากรอบนะว่ากันที่ สามหมื่น นะครับถ้าพระ นะครับก็ว่ากันที่ สามหมื่น เหรียญนี้เปิดไปที่ หกหมื่น บาทครับนะครับพระแผ้วปวโรพินทุครบสูตรนี่ผมบอกไว้เลยครบสูตรด้านหลัง ก็มา จีวรและเกศาไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับรุ่นนี้ครบสูตรครับอ่าแล้วก็ทองเนี่ยทำจากร้านพี่ไทยสุดอลังการอยู่แล้วนะครับนะเกือบ สามหมื่น บาทอยู่แล้ว นะครับอ่ะองค์นี้ ส่วนอีกหนึ่งองค์นะฮะ นะ คงกระพันชาตรีนะครับไข่ใหญ่เนื้อนวะ นะครับเนื้อนวะชุดนี้องค์นี้อยู่ในชุดทองคำนะครับทองคำเนี่ยจำนวนการจัดสร้างสิบหกเหรียญ จะมีนวะตอก number ด้วยสิบหกเหรียญนะครับแล้วก็ทองแดงตอก number สิบหกเหรียญ องค์นี้ number สิบหกนะครับพิเศษโค้ดแปดแปดอ่านวก็คือนวะอันนี้บอกไว้เลยว่าสุดจริงๆนะครับแบบนี้เหรียญนี้นะครับ แล้วนวะเนี่ยในชุดทองคำนี่ส่วนใหญ่นะจะเป็นนวะแบบเต็มสูบมากๆก็คือเนี่ยดูผิวครับ ดูผิวแล้วกันนะครับเพื่อนสมาชิก นะครับเป็นนวะนี่บอกไว้เลยว่าเต็มสูบมากๆนะสับเหรียญคงกระพันชาตรีไข่ใหญ่นะฮะ นะผมบอกไว้เลยว่าเต็มสูบมาก นะครับคือครบเครื่องนะครบเครื่องเรื่องของอ่ามวลสารที่ใส่เข้าไปนะครับจะเต็มสูบนั่นเองเป็นเหรียญที่สวยมากสับเหรียญคงกระพันชาตรีไข่ใหญ่ นะครับเหรียญนี้เปิดให้เพื่อนสมาชิกบูชานะครับในราคานะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทหนึ่งในสิบหกเหรียญในเนื้อนวะที่ตอก number นะครับ ชุดทองคำมีสิบหกเหรียญ นะครับเนื้อเงินปกติมีสี่สิบหกเหรียญเนื้อนวะปกติมีสามสิบหกเหรียญเนื้อทองแดงปกติมีเก้าสิบเก้าเหรียญแยกแยกจากชุดทองคำนะ นะครับอ่าอันนี้ก็ไม่ได้ไปรวมกับ สามสิบหกเหรียญในเนื้อนวะนั้นนะแยกกันจะมีนวะในชุดทองคำอีกสิบหกเนื้อปกติอีกสิบหกนะครับนะเพราะฉะนั้นการสร้างไม่เยอะราคาปัจจุบันนี้ถึงกระโดดไปเยอะมากแล้วก็มีความต้องการสูงมากสำหรับเหรียญคงกระพันชาตรีไข่ใหญ่เนื้อทองคำไม่ต้องพูดถึงกันเลยครับตอนนี้หลักแบบประเภทว่า หยิบเงินล้านได้กันเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามอย่าลืมนะครับสนใจวัตถุมงคลติดต่อที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สาม สาม ห้า สี่ เก้า อาจารย์ป๊อปมอเกษตรกำแพงแสนสวัสดีครับผม